สวัสดี
ปิยดานะคะ ก็มาติดตามผลการรับประทาน KO นะคะ
ค่ะ
ทานต่อเนื่องมาประมาณ 3 เดือนนะคะ
ใช่ค่ะ
จะให้คุณเกียร์ช่วยแบ่งปันผลลัพธ์นะคะ ไม่ทราบว่าก่อนที่จะเริ่มรับประทานนะคะ มีอาการอย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็จะมีเป็นไมเกรนนะคะก็ทานยาคุณหมอเนี่ย4 ชั่วโมงก็ไม่หายคือแบบลุกขึ้นมาเนี่ยแบบปวดเบ้าตาแทบจะเดินไม่ได้ก็เลยไปซื้อบางทีก็ไปซื้อยาจากร้านขายยามากินก็ไม่ดีขึ้นก็เลยมีเพื่อนแนะนำอะค่ะให้ทานตัวนี้พอทานแล้วอะค่ะก็เห็นผลตั้งแต่กล่องแรกเลยก็คือแบบอาการมันที่เป็นหนักๆอะก็ดีขึ้นมากอะค่ะแล้วก็ส่วนเรื่องของความดันก็ลดลงตามลำดับจาก150ก็ลงมาเหลือ120ซึ่งใช้ระยะเวลาในการทานก็ไม่มากเลยค่ะกล่อง2กล่องแรกอะค่ะก็เริ่มดีขึ้นเริ่มเห็นผลว่ายาที่เคยคุณหมอให้มาเราก็ไม่ค่อยได้กินยาของคุณหมอแล้วอะค่ะ
ทานยังไงบ้างคะในส่วนของการทาน KO
ก็แรกๆเลยอะค่ะก็จะเริ่มทาน เช้า1เม็ดแล้วก็ก่อนนอน1เม็ดนะคะก็มีมาช่วงเดือนที่3อะค่ะเริ่มทานเป็นมื้อละ2เม็ดเนื่องจากว่าเราอยากสุขภาพดีแบบเร็วๆอย่างเงี้ยค่ะก็คือให้มันได้ผลที่ดีมันไม่ทรมานน่ะค่ะพอทานแล้ว
ค่ะ
มั่นใจ
ก็คือในส่วนของคุณเกียร์เองเนี่ยจากที่เคยเป็นไมเกรนนะคะ ปวดศีรษะแล้วก็ทานยาทุกๆ 4 ชั่วโมงนะคะ ปัจจุบันเนี่ยพอมารับประทานในส่วนของ
ค่ะ
KO นะคะ ประมาณสัก 2 กล่องนะคะ ก็คือเริ่มมีอาการดีขึ้น
ใช่ค่ะ
ปัจจุบันคุณเกียร์เนี่ยก็ทานต่อเนื่องมาประมาณ 3 เดือนนะคะ ก็คือในส่วนของการเป็นไมเกรนก็หายไปนะคะ ไม่ต้องรับประทานยาจากคุณหมอแล้วนะคะ แล้วก็ยังได้ผลลัพธ์ในเรื่องของเกี่ยวกับความดันสูงด้วยนะคะค่าความดันนี่คือได้ตรวจวัดด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ตรวจวัดค่ะตอนนี้ก็ลดลงมาเหลือเป็น120ค่ะ
ค่ะ ค่ะ จากเท่าไหร่คะลด
จากที่ตอนแรกเลยอะ150ค่ะ
จาก 150 ค่าความดันนะคะ ลดลงมาเหลือ 120 นะคะ สำหรับการทานต่อเนื่องประมาณ 3 เดือน ก็เห็นผลลัพธ์การเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนขึ้น แล้วคุณเกียร์มีได้ผลลัพธ์ด้านอื่นๆอะไรบ้างคะ นอกจากเรื่องของไมเกรนดีขึ้นนะคะ ปวดหัวลดลงนะคะ แล้วก็ความดันลดลง คอเลสเตอรอลลดลง มีผลลัพธ์ด้านอื่นๆอะไรบ้างคะ
ด้านอื่นๆก็จะเช่นแบบว่าเวลาตื่นขึ้นมาเนี่ยจะไม่รู้สึกแบบเหมือนเราอดนอนอย่างเวลาเรานอนดึกเงี้ยค่ะตื่นขึ้นมาจะสดชื่นก็สามารถแบบทำงานได้ปกติอะค่ะไม่มึนหัวไม่ปวดหัว อีกเลยอะค่ะ
นะคะ แล้วก่อนหน้านี้เห็นบอกว่ารับประทาน
ค่ะ
KO แล้วช่วยให้น้ำหนักลดลงด้วยหรือคะ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะ ลดลงจากเดิมน้ำหนักเท่าไหร่คะ
จากเดิมก็จะอยู่ประมาณ85กิโลนะคะตอนนี้ก็ลดลงมาเหลือประมาณ
ค่ะ
83
เหลือ 83 กิโลก็คือลดแบบเป็นธรรมชาตินะคะก็คือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ดูแลจากระบบภายในนะคะ
ค่ะค่ะ
ก็คือส่งผลได้อย่างชัดเจนนะคะ
แนะนำคนที่นะคะเป็นไมเกรนนะคะก็หนักๆเลยที่บางคนทานยาหมอแล้วไม่เห็นผลนะคะแล้วก็มีความดันแนะนำทานตัวนี้มั่นใจในผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากแล้วก็จะทานต่อเนื่องเรื่อยๆอะค่ะเพื่อเป็นการที่แบบว่าดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่องอะค่ะ
ขอบคุณสำหรับคุณเกียร์ที่มาแบ่งปันนะคะ ข้อมูลเป็นวิทยาทานให้กับผู้ชมท่านอื่นๆนะคะ ที่ยังลังเลสงสัยว่าเอ๊ะทานแล้วจะดีจริงไหมนะคะ หรือได้ผลจริงหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ก็ได้เสียงตอบรับนะคะ หรือการแบ่งปันจากคุณเกียร์ในเรื่องของอาการไมเกรนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความดันสูงและการลดคอเลสเตอรอลในเลือดก็เห็นผลลัพธ์อย่างชัดเจน ต้องขอขอบพระคุณคุณเกียร์ด้วยค่ะ